ด่วนประเด็นร้อนล่าสุดที่กำลังสั่นสะเทือนวงการ เปิดปมขัดแย้งลึกที่ทุกคนนั้นต้องจับตามอง เรื่องราวที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ความสัมพันธ์ที่ยากจะอธิบาย ฝ่ายหนึ่งก็อ้างว่าตนคือผู้ถูกกระทำ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็งัดหลักฐานเด็ดออกมาโต้ โอ้โห คุณผู้ชมครับ มันมีเงื่อนงำ มีเบื้องลึกเบื้องหลัง มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง หลักฐานชิ้นใหม่ที่เพิ่งจะถูกเปิดเผยออกมานี้ มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง พลิกคดีแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ใครพูดจริง ใครโกหก ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน เราต้องติดตาม เราต้องขยี้ เราต้องหาความจริงให้เจอ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง เออคุณผู้ชมครับ ไอ้พอเรื่องแบบนี้น่ะ ไอ้การปูเรื่องแบบนี้เนี่ย มันคุ้นๆหู คุ้นๆตาเหมือนกับเคยได้ยินได้ฟัง ได้ดูที่ไหนมาก่อนใช่ไหมครับ แบบว่าตัวละครฝ่ายดีผู้น่าสงสาร ตัวละครฝ่ายร้ายที่มันน่าหมั่นไส้ ความลับดำมืดที่รอวันถูกเปิดโปง ดราม่าเข้มข้น หักมุมไปมา ตกลงใครถูก ตกลงใครผิด ต้องรอศาลเตี้ยในโซเชียลมีเดียตัดสินกัน โอ้โห นึกออกแล้วครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะพบเจอตามหน้าฟีดข่าว ตามเพจดราม่า ตามช่อง ยูทูป ที่ชอบพาดหัวแรงๆไงครับ ใช่เลย พล็อตเดียวกันเป๊ะ สูตรสำเร็จรูปเลยก็ว่าได้เนี่ย แค่เปลี่ยนชื่อตัวละคร เปลี่ยนสถานการณ์นิดหน่อย แต่โครงเรื่องหลักๆเนี่ย โอ้โห เหมือนแกะกันออกมาเลยครับ ทุกท่านว่าจริงไหมครับ ทำไมน่ะเหรอ ทำไมเรื่องเล่าแนวนี้น่ะ มันถึงได้ขายดีจังเลย ทำไมสื่อหลายๆสื่อน่ะ ถึงชอบใช้สูตรนี้กันจัง มันมีอะไรดึงดูดใจเราขนาดนั้นล่ะครับ ไอ้การแบ่งข้างชัดๆ มีฮีโร่ มีตัวร้าย การสร้างปมให้เราอยากรู้ตอนจบใจจะขาด การหักมุมที่ทำให้เราต้องอุทานว่า เฮ้ย จริงดิเนี่ย ผมว่ามันน่าสนใจนะครับ ไอ้เทคนิคการเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ย มันทำงานกับจิตใจของเรายังไงกันแน่ ทำไมพอเห็นพาดหัวประมาณว่าแฉ ช็อก จับโบ๊ะ หรือเห็นภาพหน้าของคนร้องไห้น้ำตาแตก เสียงกรี๊ด เรานั้นอดไม่ได้เลยครับที่จะต้องคลิกเข้าไปดู หรือหยุดนิ้วไถฟีดต่อไม่ได้ ทั้งๆที่ลึกๆแล้วอ่ะ บางทีเราก็รู้นะครับว่าเรื่องจริงเนี่ย มันก็อาจจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ไม่มีใครดีสุดขั้วหรือเลวสุดขีดขนาดนั้นก็ได้ แต่ก็นั่นแหละครับ พล็อตมันเป็นแบบนี้น่ะ มันย่อยง่ายใช่ไหมครับ มันชัดเจน มันเร้าอารมณ์ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ ได้ตัดสิน ได้มีความคิด ได้เอาใจช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันตอบสนองอะไรบางอย่างในใจของเราหรือเปล่าครับทุกท่าน ความอยากรู้เรื่องชาวบ้าน ความต้องการความยุติธรรมแบบสำเร็จรูป หรือแค่ต้องการความบันเทิงเร้าใจมาเบรกความน่าเบื่อในชีวิตประจำวันกันนะ เอาละครับทุกท่าน ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้จะมาชวนทุกท่านครับไปเผือกเรื่องของชาวบ้านหรอกนะครับ ไม่ได้จะมาเล่าว่าใครเลิกกับใคร ใครทะเลาะกับใคร ใครเป็นมือที่สาม โอ้ยปวดหัวเรื่องพวกนั้นพักก่อนครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดคุยชวนทุกท่านครับคิดกันหน่อยชวนแกะกันในคลิปนี้เนี่ยก็คือสูตรครับ ใช่แล้วครับสูตรที่สื่อต่างๆเนี่ยเขาใช้ปั้นเรื่องราวความขัดแย้งหรือชีวิตส่วนตัวของคนไม่กี่คนให้มันกลายเป็นสินค้าดราม่าสุดเข้มข้นขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าและพวกเราหลายๆคนนี่แหละครับที่เต็มอกเต็มใจจ่ายค่าเสพดราม่าเหล่านั้นด้วยเวลาอันมีค่าด้วยความสนใจและบางทีก็ด้วยอารมณ์ของเราเองด้วยซ้ำไปครับ ผมขอย้ำตรงนี้นะครับว่าเป้าหมายของคลิปนี้เนี่ยมันไม่ใช่การไปเหยียบย่ำซ้ำเติมใครหรือจะไปบอกว่าใครผิดใครถูกในเรื่องราวดราม่าต่างๆนานาที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เลยครับแต่สิ่งที่เราอยากจะทำเลยก็คือการโฟกัสไปที่กลไกหรือเทคนิคการตลาดของสื่อบางประเภทครับที่ดูเหมือนจะเน้นขายคนมากกว่าขายข่าวหรือขายความรู้ด้วยซ้ำไปนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผมอยากจะชวนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนครับมาลองรู้ทันกลไกเหล่านี้ไปด้วยกันครับเพื่ออะไรน่ะเหรอก็เพื่อเราอ่ะจะได้เป็นผู้บริโภคที่ฉลาดขึ้นได้ยังไงล่ะครับเราจะได้มีสติในการเสพแล้วก็เลือกข้อมูลไม่ตกเป็นเหยื่อของพาดหัวล่อเป้าหรือการเล่าเรื่องจงใจบิ้วอารมณ์จนเกินจริงครับเราอ่ะจะได้เอาเวลาและความรู้สึกของเราไปใช้กับเรื่องที่มันสร้างสรรค์หรือมีประโยชน์กับชีวิตจริงๆมากกว่าจะไปจมอยู่กับเรื่องของคนอื่นจริงไหมครับโอเคครับหลังจากที่เราพอจะมองเห็นภาพรวมแล้วว่าเฮ้ยไอ้ดราม่าที่เราเสพๆกันนี่นะมันก็มีสูตรกันอยู่นะทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันสักหน่อยดีกว่าครับลองมาถอดสูตรการปั้นดราม่าแบบละเอียดละเอียดกันไปเลยเหมือนกับเราครับกำลังจะเปิดตำราทำอาหารระดับเชฟกระทะห้าง
เซฟ
เชฟ
เซฟ
เชฟ
เซฟ
เฮ้ยไม่ใช่คนนี้คนนี้มันเซฟเซฟไม่ใช่เชฟนี่เราตรงนี้ครับเชฟกระทะดราม่านะครับรับรองว่าทำตามขั้นนี้เอ้ยรู้ตามนี้แล้วครับก็จะมองข่าวบันเทิงหรือเพจดราม่าได้สนุกขึ้นเออได้เข้าใจมากขึ้นแน่นอนครับสิ่งสำคัญที่สุดในการปรุงดราม่าจานเด็ดนะครับมันต้องเริ่มจากการเลือกวัตถุดิบชั้นเลิศ ใช่แล้วครับวัตถุดิบในที่นี้ก็คือคนนั่นเองแต่ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ได้นะครับมันต้องมีคุณสมบัติหน่อยวัตถุดิบที่ดีนั้นต้องเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะๆยิ่งในระดับประเทศระดับซุปเปอร์สตาร์ได้ยิ่งดีเลยครับเพราะอะไรเหรอครับเพราะว่ามันการันตีฐานลูกค้าเอ้ยฐานผู้ชมที่พร้อมจะให้ความสนใจยังไงล่ะครับ แต่แค่ดังอย่างเดียวนะ่ะมันก็ไม่พอนะครับวัตถุดิบชั้นดีนั้นต้องมาพร้อมกับประเด็นครับผมประเด็นที่ว่านี้เนี่ยต้องเป็นเรื่องส่วนตัวหน่อยๆยิ่งเป็นเรื่องที่มันล่อแหลมชวนให้คิดชวนให้สงสัยชวนให้ตัดสินได้เนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเช่นอะไรบ้างนะโอ้โหเพียบเลยครับ เรื่องความรัก ความสัมพันธ์ รักสามเศร้า รักสามคน มือที่สาม สี่ ห้า ก็ว่ากันไป เรื่องเงินเงินทองทองความรวยความจน การใช้ชีวิตหรูหรา หรือจะเป็นเรื่องความขัดแย้งในครอบครัว ในหมู่เพื่อน ในที่ทำงาน ได้หมดเลยครับ ขอแค่มีเชื้อนิดๆหน่อยๆนะมันก็เพียงพอแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเชื้อน่ะ มันจะยังไม่แรงพอ เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะปรุงเพิ่มได้ครับ ไม่ยากเลย แล้วพอได้วัตถุดิบชั้นเยี่ยมมาแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การขยายครับ ศิลปะมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แจกเรื่องเล็กๆขี้ผงนี่แหละ เราจะทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติได้ยังไงนะ ง่ายนิดเดียวครับ จับตาดูทุกความเคลื่อนไหว โพสต์เดียวใน Facebook status สั้นๆใน Twitter เฮ้ย เดี๋ยวนี้ต้อง X อะเนาะ หรือแม้แต่คอมเมนต์ตอบโต้กันเนี่ยนะครับ อย่าให้หลุดรอดสายตาไปได้ แม้แต่อันเดียว ทุกอย่างคือสัญญาณ ทุกอย่างมีความหมาย แล้วก็เอาไอ้จุดเล็กๆพวกนี้นะครับ มาตีความ มาขยายความ โยงไปเรื่องนั้น โยงมาเรื่องนี้ครับ ขุดอดีตมาประติดประต่อกับปัจจุบันเชื่อมเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันให้มันได้ ทำให้มันดูเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่โต มโหฬารพันลึกซับซ้อนซ่อนเงื่อน ทั้งๆที่บางทีต้นเรื่องน่ะ มันอาจจะมีแค่คนสองสามคนคุยกันไม่เข้าใจ หรือโพสต์ระบายอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหน้าที่ของเราอ่ะ มันก็คือการขยายให้เรื่องมันใหญ่ที่สุด อลังการที่สุด เอาไว้ เอาละครับ พอเรื่องมันเริ่มใหญ่ขึ้นไปแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การทำละคร เฮ้ย ทำดราม่า ก็คือตัวละครครับ ต้องปั้นตัวละครขึ้นมา ทำให้มันชัดเจนไปเลยครับว่า ใครอยู่ทีมไหน ใครเป็นพวกใคร ใครเป็นนางเอกที่น่าสงสาร ใครโดนกระทำตลอดเวลา ใครเป็นนางร้ายหรือตัวอิจฉาที่ดูแล้วน่าหมั่นไส้เหลือเกินนะครับ ทำไมต้องทำตัวละครให้มันมีมิติ มีความซับซ้อนอะไรมากเหรอครับ คือถ้าเราพูดแบบง่ายๆเลยนะครับ เอาแบบขาวเป็นขาว ดำเป็นดำเลยเนี่ยว่าเพราะอะไร เพราะว่าคนดูชอบดูอะไรง่ายๆไงครับ ยิ่งแบ่งข้างชัดเจน มีทีม A ปะทะทีม B ให้คนดูได้เลือกเชียร์ เลือกอยู่ข้างใดดีนะครับ โอ้โห รับรองว่าคนดูนั้นก็จะยิ่งอิน ยิ่งมีอารมณ์ร่วมขึ้นเป็นทวีคูณเลยทีเดียว และเมื่อมีวัตถุดิบ มีเรื่อง มีตัวละครแล้ว มันก็ถึงเวลาสำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือการปรุงรสนั่นเอง ขั้นตอนนี้ก็คือการใส่อารมณ์เข้าไปแบบจัดเต็ม ทำให้เรื่องมันเข้มข้น มันจัดจ้าน ถึงใจคนดู แล้วเราจะทำยังไงครับ มันก็ง่ายมากๆเลยครับ ใส่ดนตรีประกอบเข้าไปสิครับ เอาแบบบิ้วๆเศร้าๆหรือตื่นเต้นระทึกใจก็ได้ ตัดต่อภาพสิครับ เอาภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว มาซูมเข้าซูมออกนะครับ ตัดสลับไปตัดสลับมาให้มันดูน่าสนใจ ให้มันดูแบบมีลับลมคมในสักนิดนึง แล้วที่เด็ดที่สุดเลยนะครับก็คือการใช้คำพูดครับ อาจจะเอาคำพูดจริงๆของตัวละครนั้นมาตัดต่อ หรืออันนี้เนี่ยมันเด็ดกว่า ซึ่งมันก็คือการอ้างครับ มันจะมีการอ้างนะครับแบบว่า แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นั้นก็กระซิบกระซาบบอกมานะครับท่านผู้ชมว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็จะมีเพื่อนสนิทที่ไม่ขอเปิดเผยนามมาเล่าให้ฟังว่า แล้วก็นะครับต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ คือแบบไม่ต้องบอกหรอกว่าใครเป็นคนพูดอะนะ แค่พูดขึ้นมาลอยๆแบบนี้แหละมันขลังดี เป้าหมายหลักของการปรุงรสนะครับก็คือการทำให้คนดูนั้นรู้สึกครับ รู้สึกอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโกรธเกลียด สงสาร เห็นใจ สมน้ำหน้า สะใจ หรืออะไรก็ได้ครับที่มันกระแทกใจคนดูแรงๆอะครับ ยิ่งอารมณ์พุ่งพล่านเท่าไหร่แสดงว่าเราอะปรุงรสได้ถึงเรื่องเท่านั้น ทีนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือเราต้องเลี้ยงไฟ อย่าให้มันมอดดับไปง่ายๆครับดราม่าดีๆนั้นน่ะมันต้องอยู่ได้นานจริงๆใช่ไหมครับ ดังนั้นน่ะเราต้องเลี้ยงกระแสเอาไว้ครับ แล้วจะทำยังไงล่ะครับ เราครับก็ต้องอัปเดตมันเข้าไปสิครับทีๆเลย ทุกๆชั่วโมง ทุกๆครึ่งชั่วโมง มีอะไรใหม่ๆนิดๆหน่อยๆนะก็เอามาเล่าครับ และถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรใหม่ๆครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราอ่ะก็ต้องไปสัมภาษณ์คนรอบข้างของตัวละครนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่า เพื่อนเก่า คนข้างบ้าน ใครก็ได้ครับ ขอแค่เคยเกี่ยวข้องกันนิดๆหน่อยๆนะก็สามารถเอามาออกข่าวได้แล้ว แต่ถ้าอยากได้ดราม่านะครับ ก็ไปสัมภาษณ์คนที่เขาเลิกคบแล้วนั่นแหละครับ รับรองได้แน่นอน ยังไม่พอครับ เราต้องขุดเพิ่มเข้าไปอีกครับ ขุดเรื่องเก่าๆในอดีตชาติของตัวละครขึ้นมาเล่าใหม่ให้หมดเลยครับ เอามาเชื่อมโยงกับเรื่องปัจจุบันให้มันได้ วนไปครับเล่าเรื่องเก่าสลับเรื่องใหม่เดี๋ยวก็มีประเด็นให้เล่นต่อเองแหละนะสิ่งสำคัญก็คือ อย่าให้เรื่องเงียบเด็ดขาด มันต้องมีอะไรให้พูดถึงอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะยิ่งเรื่องมันยืดยาวเท่าไหร่ คนดูก็จะยิ่งติดตามมากขึ้นเท่านั้นครับ เหมือนดูซีรีส์ไงครับ ดูไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งติด อยากรู้ตอนจบ นี่แหละครับ สุดยอดเคล็ดลับวิชาเลี้ยงกระแสดราม่า เห็นไหมนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สูตรสำเร็จในการปั้นดราม่าให้ขายดีเนี่ยนะ แค่ทำตามขั้นตอนเหล่านี้ รับรองว่าคนดูนั้นก็ติดงอมแงมแน่นอนเลยครับ ทีนี้พอผมพูดมาถึงขนาดนี้แล้ว ชี้เห็นสูตรลับในการปั้นดราม่ากันแบบหมดเปลือกขนาดนี้แล้วนะครับ ผมก็เชื่อแหละว่ามันต้องมีบางคนที่ในใจน่ะก็เริ่มจะคิดแย้งแล้วล่ะครับ อาจจะมีเสียงเล็กๆในหัว หรืออาจจะอยากคอมเมนต์เถียงผมเลยก็ได้ ว่าเฮ้ยไอ้แสงมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมั้ง การตามเรื่องดราม่าเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลดีๆอยู่บ้างนะอ๋อครับ จริงๆแล้วผมก็เข้าใจนะครับ มันต้องมีข้ออ้างยอดฮิตแหละ ที่เราอ่ะมักจะใช้บอกกับตัวเอง หรือบอกกับคนอื่นเวลาที่เราโดนจับได้ว่าติดเผือกเอ้ยไม่ใช่ครับ ติดตามเรื่องดราม่าอยู่ใช่ไหมครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเราลองสกัดข้ออ้างยอดฮิตเหล่านั้นกันหน่อยดีกว่าไหมครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันจะฟังขึ้นจริงๆหรือเปล่านะ แล้วทุกท่านรู้ไหมครับว่าข้ออ้างยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยก็คือ พวกเขาจะเสพเพื่อเรียนรู้ไงครับ ดูไว้เพื่อเป็นบทเรียนสอนใจ พวกเขาน่ะจะได้ไม่ทำตามครับ แหม ฟังดูเนี่ยก็ดีมีหลักการเลยนะครับ แต่แต่ผมขอถามกลับแบบกวนๆนิดนึงนะครับ จริงเหรอครับ เรากำลังเรียนรู้จากบทละครที่สื่อเขาอุตส่าห์ปรุงแต่งใส่สีตีไข่มาอย่างดีเนี่ยนะครับ เรื่องราวที่ผ่านการตัดต่อ และอาจจะใส่ดนตรีบิ้วอารมณ์มาบ้าง ผ่านการคัดเลือกคำพูดจากบรรณาธิการแหล่งข่าววงในที่เราเองก็ไม่รู้จักเลยว่าตัวตนจริงๆเนี่ยเป็นคนนิสัยยังไงพื้นเพแบบไหน เรากำลังบอกว่าเราอ่ะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเหรอครับ หรือว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จริงๆมันคือการตัดสินคนอื่นเร็วขึ้นกันแน่ครับ การที่เรานั้นเห็นแค่ด้านเดียวที่สื่อนำเสนอแล้วก็รีบด่วนสรุปว่าคนนั้นดี คนนี้เลว คนนี้น่าสงสาร คนนี้น่าสมเพช น่าสมน้ำหน้า มันใช่บทเรียนที่ถูกต้องหรอครับ ผมว่านะครับบางทีแล้วเนี่ยบทเรียนที่มีค่ามากกว่านั้นมากๆเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่เราครับได้เรียนรู้ที่จะแยกแยะข้อมูล ข่าวสาร รู้จักตั้งคำถามกับสิ่งที่เรามองเห็น รู้จักมองหลายๆแง่มุมและที่สำคัญเลยที่สุดครับ เรานะครับก็อาจที่จะเรียนรู้ที่จะไม่เผือก หรือยังไม่ไปวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของคนอื่นที่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของเราหรือไม่เกี่ยวกับเราเลยสักนิดครับ อันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นบทเรียนที่สร้างสรรค์กว่าเยอะเลยนะครับ ว่าไหมครับ ทีนี้มีข้ออ้างยอดฮิตอันดับสองอีกนะครับ พวกเขาก็จะบอกว่าดูกันเอาสนุกสนุกแก้เครียดไงหนีจากเรื่องเครียดๆในชีวิตบ้าง อันนี้เนี่ยมันก็ฟังดูมีเหตุผลอีกแล้วครับ การหาอะไรทำเพื่อผ่อนคลายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราอยู่แล้วครับ แต่คำถามคือ การผ่อนคลายด้วยการไปรับเอาพลังลบจากเรื่องราวดราม่าชีวิตคนอื่นเนี่ยนะ มันคือการผ่อนคลายที่แท้จริงเหรอครับ การที่เราไปอินกับเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ไปโกรธแค้นแทนคนนั้น ไปสงสารคนนี้ ไปด่าทอคนนู้น มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นจริงๆเหรอครับ หรือมันเป็นแค่ความรู้สึกตื่นเต้นวูบวาบชั่วครั้งชั่วคราว ที่พอมันจบลงไปแล้วแหละเราก็อาจจะรู้สึกแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไป มันเหมือนกับอาการคันนะครับ พอยิ่งเกายิ่งมัน แต่เกาไปเกามาแล้วเฮ้ย กลายเป็นแผลถลอกปอกเปิก แสบยิ่งกว่าเดิม แบบนั้นหรือเปล่าครับพวกท่าน ลองคิดดูดีๆนะครับ การเอาตัวเองไปจมอยู่กับเรื่องลบๆของคนอื่น มันช่วยให้เราหนีจากความเครียด จากชีวิตจริงได้จริงๆหรอ หรือมันแค่ทำให้เราลืมปัญหาของตัวเองไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปแบกรับปัญหาของคนอื่นมาใส่หัวแทนแบบนี้เนี่ย และแทนที่เราจะทำแบบนั้นนะครับ ทำไมไม่ลองไปหากิจกรรมอย่างอื่นที่แบบมันจะลงใจจริงๆ ทำแล้วรู้สึกดีกับตัวเองจริงๆดีกว่าไหมครับ แบบอ่านหนังสือ ฟังเพลงเพราะๆ ออกไปเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์คุยกับเพื่อนที่เราไว้ใจจริงๆอะไรแบบนี้เนี่ย มันน่าจะช่วยผ่อนคลายได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ดีต่อสุขภาพจิตมากกว่าการไปเสพดราม่าเยอะเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีข้ออ้างสุดท้ายครับที่แบบคลาสสิกสุดๆเลยก็คือ พวกเขานั้นเป็นคนสาธารณะเองนี่นะ สมัครใจมาอยู่ในแสงที่แจ้งเอง ก็ต้องยอมรับการถูกพูดถึงการวิจารณ์สิ อีกอย่างเรื่องมันก็ดังไปทั่วแล้ว ไม่ตามสิ แปลก เรียกได้ว่าอันนี้มาเหนือครับมาเหนือโยนความรับผิดชอบไปให้ตัววัตถุดิบซะอย่างนั้นแหละ ใช่แล้วครับคนดังดาราหรือบุคคลสาธารณะพวกเขาอาจจะเลือกที่จะอยู่ในที่แจ้ง แต่คำถามก็คือไอ้การที่เรื่องส่วนตัวของเขาน่ะมันลุกลามบานปลายไปจนเป็นเรื่องสาธารณะที่ทุกคนต้องรู้ต้องวิจารณ์กันเนี่ยใครล่ะครับที่เป็นคนช่วยกันโหมกระพือให้ไฟมันลุกท่วมได้ขนาดนี้ใครกันครับที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันขุดคุยจนเรื่องเล็กๆนั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่ เราหรือเปล่าครับ เราเองหรือเปล่าที่สนับสนุนไอ้สูตรการขายดราม่าที่ผมเพิ่งเล่าไป ด้วยยอดคลิกยอดวิวยอดแชร์ของเราเองทุกครั้งที่เราคลิกเข้าไปดู ทุกครั้งที่เราคอมเมนต์ทุกครั้งที่เราแชร์ต่อนั้นน่ะมันก็จะเป็นเหมือนกับการช่วยเติมเชื้อไฟให้ดราม่ามันลุกโชนต่อไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เหรอครับ สื่อเขาก็เห็นว่าเฮ้ยสูตรนี้มัน work คนสนใจกันเยอะเขาก็ยิ่งผลิตซ้ำผลิตเพิ่มวนไปเรื่อยๆไงครับดังนั้นนะครับการจะบอกว่าเรื่องมันดังไปแล้วมันก็อาจจะจริงส่วนหนึ่งแต่เราอ่ะก็ต้องไม่ลืมถามตัวเองด้วยนะครับว่าแล้วใครกันนะที่เป็นคนทำให้มันดังขึ้นมาเราอ่ะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่อยู่ในวงจรนี้ด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเห็นการขายคนขายมนุษย์ที่มีชีวิตจิตใจแบบนี้นะครับเราก็อาจจะต้องเริ่มจากการเลิกซื้อก่อนหรือเปล่านะ เห็นไหมนะครับ พอเรามานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะดูดีๆแล้วนะครับแบบที่หลายคนชอบคอมเมนต์มาบอกผมอะนะว่าคอวยนะครับแต่ปัญหาคือพวกเขาชอบลืมใส่จุดมาตลอดเลยนะเขาด่ามึง
Save
ไอ้ข้ออ้างสวยๆหรูๆที่เราเคยใช้กันนั้นมันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิดก็เป็นไปได้นะครับเอาละครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมว่าเราอ่ะก็พอจะเห็นภาพกันชัดเจนขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับเห็นไหมล่ะครับว่าสูตรในการปรุงแต่งปั้นแต่งเรื่องราวดราม่าให้มันขายได้ขายดีเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีขั้นตอนมีกลไกของมันอยู่แค่นี้เองมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับสิ่งที่สื่อบางเจ้าเขาขายให้เราจริงๆนั้นน่ะมันก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องราวซุบซิบของใครต่อใครหรือความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นหรอกนะครับแต่ว่าสินค้าที่มีค่าที่สุดที่เขาได้จากเราไปก็คือเวลาและความสนใจของพวกเราทุกคนนี่แหละครับที่พอรวมๆกันมากๆเข้ามันก็จะถูกแปลเปลี่ยนเป็นเรตติ้งเป็นยอดวิวเป็นค่าโฆษณาและสุดท้ายก็กลายเป็นเงินตราเข้ากระเป๋าของใครบางคนไปในที่สุดนั่นเองครับทีนี้พอรู้แบบนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากจะลองชวนทุกท่านนะครับมาลองนิยามความสะใจกันใหม่ดูไหมครับเมื่อก่อนความสะใจของการเสพดราม่านั้นอาจจะหมายถึงการที่เราได้ไปรู้เรื่องลับๆของคนอื่นก่อนใครได้เอาไปเม้าท์มอยต่อได้ตัดสินว่าใครถูกใครผิดได้รู้สึกเหนือกว่าตัวละครในเรื่องอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับแต่ผมว่านะในยุคข้อมูลข่าวสารท่วมท้นแบบนี้เนี่ยความสะใจของคนฉลาดหรือคนที่รู้เท่าทันโลกนะครับมันไม่ใช่การได้ไปรู้เรื่องฉาวของใครหรอกครับ แต่มันคือความสะใจที่ได้รู้ทันกลไกเบื้องหลังเหล่านี้ต่างหากล่ะคือการที่เรามองเกมออกอ่านทางได้ครับว่าอ๋อ อันนี้เนี่ยเขากำลังใช้สูตรนี้นะ เขากำลังจะบิ้วอารมณ์เราแบบนี้ เขากำลังต้องการให้เราเชื่อแบบนี้นี่เอง ความสะใจแบบใหม่นี่นะครับ มันคือความรู้สึกที่แบบว่า เฮ้ย กูรู้ทันเว้ย คือการที่เราครับเลือกได้ เลือกที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของการตลาดทางอารมณ์แบบนี้ เลือกที่จะไม่ยอมให้ใครมาปั่นหัวเราง่ายๆ เลือกที่จะไม่เอาเวลาอันมีค่าของเราไปแลกกับเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ หรือเรื่องที่อาจจะทำลายสุขภาพจิตของเราให้แย่ลงด้วยซ้ำ และนี่แหละครับ คือความสะใจของคนที่เหนือกว่า เฮ้ย แอดมินมันกำลังบอกให้ทุกคนเนี่ยเลิกดูข่าวอยู่หรือเปล่าวะ แหมมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนนั้นต้องเลิกดูข่าวนะครับทุกท่าน หรือเลิกเสพสื่อบันเทิงไปเลย หรือไม่ก็เลิกสนใจเรื่องราวรอบตัวไปเลยครับ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ การรับรู้ข่าวสารนั่นนะครับ มันเป็นเรื่องจำเป็นครับ การพักผ่อนหย่อนใจด้วยความบันเทิงก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ผมแค่อยากจะชวนให้ครั้งต่อไปก่อนที่นิ้วของเรานั้นกำลังจะเผลอกดเข้าไปดูดราม่าเรื่องใหม่ล่าสุด ที่พาดหัวตัวเป้งๆ หรือมีภาพที่มันล่อตาล่อใจเหลือเกินเนี่ยนะครับ ลองหยุดคิดสักแวบหนึ่งครับ คิดแป๊บเดียวพอครับ แล้วถามตัวเองเบาๆในใจครับว่า เอ๊ะ นี่เราอ่ะกำลังจะเอาเวลาและความสนใจของเราไปซื้ออะไรกันแน่ เราอ่ะกำลังจะซื้อความรู้ ซื้อบทเรียน ซื้อความผ่อนคลายจริงๆ หรือว่าเราอ่ะกำลังจะซื้อแค่อารมณ์ขยะที่สื่อเขาปรุงมาแต่งขายให้กับเราครับ แค่การที่เราหยุดคิด แค่การที่ตั้งคำถาม แค่การรู้ตัว นี่แหละครับมันคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของการเป็นผู้เสพสื่อที่เหนือกว่า เป็นผู้บริโภคที่ไม่ใช่แค่ตามกระแส แต่เป็นคนที่เลือกได้อย่างแท้จริงครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก และก็อย่างที่บอกครับว่าเวลาของทุกคนน่ะมีค่า เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยมันเสียเวลาไหมครับ ถ้าเสียเวลาก็คอมเมนต์มาบอกผมเลย แต่ผมเชื่อนะครับว่าถ้าคนที่ไม่รู้และได้รู้เรื่องนี้เนี่ยพวกเขาก็อาจจะฉุดคิดอะไรขึ้นมาได้สักแป๊บหนึ่งหรือสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ เอาละครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสิ่งที่เราคุยกันในคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากๆ เป็นข้อคิด หรืออย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยกระตุกต่อมความรู้ทันของพี่น้องเพื่อนๆทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คิดสิ่งไหนที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนา สวัสดีครับ